เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า เมื่อหัวหน้าโจรป่ากับพวกลูกน้องสมุนโจรเริ่มเกิดความรู้สึก ที่ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้ว ความสมัครสมานสามัคคีภายในกลุ่มโจรจึงเริ่มค่อยๆลดลงไปตามลำดับ แล้วความระหองระแหงทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่อง เล็กๆน้อยๆก็ได้ค่อยๆเพิ่มพูนมากขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์และเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ที่พวกโจรป่าได้ช่วยกันปล้นสะดมกันมานั้น ก็เริ่มที่จะแบ่งสรรปันส่วนและตกลงกันไม่ค่อยจะได้เหมือนดังแต่ก่อน เพราะมีสิ่งที่ติดค้างคาอยู่ในใจ ซึ่งก็คือความหวาดระแวง ไม่เพียงแค่นั้น ไม่ว่าตัวหน้าโจรป่าจะพูดหรือจะสั่งอะไรก็ตาม พวกลูกสมุนโจรป่าทั้งหลายก็ไม่ค่อยอยากที่จะ ปฏิบัติตามกันเหมือนเดิม พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวหน้าโจรป่าต้องใช้วิธีการบังคับขู่เข็น และก็มีบทลงโทษสารพัดสารพันกับบรรดาลูกสมุน ที่ดื้อแพ่งเหล่านั้น และเมื่อเหตุการณ์ภายในกลุ่มโจรป่าเกิดความร้าวฉานเช่นนี้ มากเข้ามากเข้า ในสุดภายในกลุ่มโจรป่าก็ได้มีการแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่า หรือเป็นกลุ่มย่อยๆขึ้นมาเป็นจำนวนหลายกลุ่ม ส่วนตัวชาวเมืองจำแลง หรือลูกน้องในทหารของตัวเธอในภพชาตินั้น ก็จะคอยแอบส่งข่าว คราวความคืบหน้า เกี่ยวกับสถานการณ์ภายในกลุ่มโจรป่ามาแจ้งให้ ตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อราชองครักษ์ ในหลายๆพุทธันดรกันก่อนโน้นได้ทราบเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะถ้าหากชาวเมืองจำแลงหรือลูกน้องในทหาร ของตัวเธอในภพชาตินั้น ได้สืบทราบว่าพวกโจรป่า จะไปปล้นพวกชาวบ้านที่พิกัดสถานที่และเวลาใด ชาวเมืองจำแลงจะรีบส่งข่าวไปแจ้ง เพื่อบอกให้ตัวเธอได้รู้และทราบล่วงหน้าในทุกๆครั้ง จนกระทั่งเมื่อ มาถึงการปล้นสะดมครั้งสำคัญ ซึ่งการปล้นในครั้งนี้พวกโจรป่ามีความตั้งใจ และตระเตรียมแผนการเป็นอย่างดีที่จะออกปล้น พวกชาวบ้านครั้งใหญ่ จะเรียกได้ว่าการปล้นครั้งนี้เป็นบิ๊กโปรเจกต์ ของกลุ่มโจรป่าเลยก็ว่าได้ ดังนั้น <laughs> ทันที ที่ชาวเมืองจำแลงหรือลูกน้องในทหารตัวเธอในภพชาตินั้น ได้ทราบและล่วงรู้ถึงแผนการดังกล่าว แล้ว ตัวเขาจึงไม่รอช้ารีบส่งข่าวนี้ให้ตัวเธอได้ทราบในทันที และเมื่อตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้น ได้ทราบข่าว และรู้ถึงรายละเอียดของสถานที่และวันเวลาของบิ๊กโปรเจกต์ หรือการปล้นครั้งใหญ่ของพวกโจรป่าแล้ว ตัวเธอในภพชาตินั้นจึงได้เรียกประชุมเหล่าทหารหาญ ที่มีความเชี่ยวชาญในการวางแผน เพื่อคิดหาวิธีการที่จะลดความเสียหาย ที่มีต่อชีวิตและทรัพย์สินของพวกชาวบ้านทั้งหมดอย่างเร่งด่วน ลดความเสียหายเลยจ้ะ นอกจากตัวเธอกับทีมงานทั้งหมดในภพชาตินั้น จะวางแผนตั้งรับพวกโจรป่าแล้ว ตัวเธอยังได้วางแผนตีโต้กลับ พวกโจรป่า เพื่อที่จะได้เผด็จศึก และกวาดล้างกลุ่มโจรป่าจากปัญหานี้ให้ราบคาบ ภายในคราวเดียวกันอีกด้วย โดยในขั้นตอนแรก ตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้น ก็ได้ไปแจ้งและปรึกษาหารือกับท่านเจ้าเมือง ถึงแผนการการตั้งรับและเผด็จศึกพวกโจรป่า ที่ตัวเธอและทีมงานได้วางแผนกันเอาไว้ จากนั้นเมื่อตัวเธอได้พบเจ้านั้นเห็นว่าท่านเจ้าเมือง เห็นดีเห็นงามและให้การสนับสนุนในแผนการต่างๆ ที่ตัวเธอได้พบชาตินั้นได้วางเอาไว้แล้ว ตัวเธอได้พบชาตินั้นจึงไม่รอช้า ได้ขอความร่วมมือกับท่านเจ้าเมืองในทำนองที่ว่า ในการปราบปรามโจรป่าครั้งนี้ ตัวเธอจะต้องขอยืมทรัพย์สมบัติจากส่วนกลาง ที่ท่านเจ้าเมืองดูแลรับผิดชอบอยู่ มาแจกจ่ายให้แก่พวกชาวบ้าน ไว้ทรัพย์สินส่วนกลางนี้เป็นเสมือนกับสมบัติลวง ที่กลุ่มโจรป่าจะกวาดต้อนไปแทนทรัพย์สินและของมีค่าของชาวบ้านแต่ละครอบครัว และเมื่อภารกิจทั้งหมดสำเร็จเสร็จสิ้นลงไปด้วยดีแล้ว ตัวเธอและทีมงานก็จะนำทรัพย์สินที่ยืมมาทั้งหมดมาคืนให้กับท่านเจ้าเมือง นึกก็ขอลืมเลยนะ ขอยืมเนาะ ก็จะเอามาคืนในภายหลัง ทันทีที่ท่านเจ้าเมืองได้ยินแผนการที่ตัวเธอได้กล่าวไว้เช่นนั้น ท่านเจ้าเมืองก็ยินดีและยินยอมนำทรัพย์สมบัติของส่วนกลาง มาทำตามแผนการดังกล่าวทุกประการ ที่ท่านเจ้าเมืองตัดสินใจเช่นนี้ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ตัวท่านมีความมั่นใจในแผนการที่ ตัวเธอ หรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้น และทีมงานได้วางแผนเอาไว้เป็นอย่างมากนั่นเอง ท่านเจ้าเมืองยังเต็มใจที่จะทำตามทุกอย่าง หลังจากที่ตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้น ได้รับไฟเขียวหรือได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากท่านเจ้าเมืองแล้ว ตัวเธอก็รีบเดินทางไปแจ้งให้พวกชาวบ้านที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของพวกโจร ได้ทราบถึงวันและเวลาที่กลุ่มโจรจะออกอาละวาดมาบุกโจมตีในทันที จากนั้นตัวเธอในภพชาตินั้นก็ได้แจกจ่ายสมบัติลวง ซึ่งเป็นทรัพย์ของทางการ พร้อมกับบอกให้พวกชาวบ้านทำการเก็บซ่อนทรัพย์สมบัติของพวกเขาให้ดี ตอนนั้นยังไม่พอตัวเธอยังได้กำชับกับพวกชาวบ้านทุกคนในทำนองที่ว่า ให้พวกชาวบ้านทำตัวเป็นปกติ และห้ามแพร่งพราย หรือกระจายข่าว ที่พวกโจรจะมาบุกมาปล้นนี้ไปสู่คนแปลกหน้าเป็นอันขาด อ๋อคงดูว่ามีคนแปลกหน้าไหม นี่เนาะ ปรากฏว่าไม่มีนี่เนาะ <laughs> และพอถึงวันที่พวกโจรบุกมาปล้นชิงทรัพย์ก็ขอให้พวกชาวบ้านจะได้ขัดขืน ให้ทิ้งทรัพย์สมบัติทั้งหมดแล้วรีบหลบหนีไปเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ก่อน และมาถึงวันดีเดย์ หรือวันเวลาที่พวกโจรป่าทั้งหมด ยกทีมมาบุกโจมตีและปล้นสะดมพวกชาวบ้าน ที่หมู่บ้านแห่งนั้นตามข้อมูลที่ชาวเมืองจำแลงได้แจ้งเอาไว้ ตามทันไหมจ๊ะ กลุ่มพวกโจรป่าทั้งหมดก็ได้บุกเข้ามาปล้นทรัพย์สมบัติของพวกชาวบ้านไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่พวกโจรป่าปล้นไปได้นี้ล้วนแล้วแต่เป็นทรัพย์สมบัติจากส่วนกลาง ที่ท่านเจ้าเมืองให้หยิบยืมมาทั้งสิ้น ส่วนตัวพวกชาวบ้านเองทันทีที่กลุ่มพวกโจรป่าบุกมา พวกชาวบ้านต่างก็ดำเนินการตามแผนการที่ได้วางเอาไว้ นั่นก็คือ <laughs> ต่างคนต่างทิ้งสมบัติแล้วก็หลบหนีตัวรอดกันไปหมด ทำตามแผน ก็คือวิ่งนั่นเองนะ พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ไม่มีพวกชาวบ้านคนใดได้รับบาดเจ็บเลยนั่นเอง ตามทันไหมจ๊ะ และในช่วงจังหวะที่พวกโจรป่ากำลังเข้าบุกปล้นสะดม พวกชาวบ้านในหมู่บ้านที่เคราะห์ร้ายอย่างเมามันอยู่นั้น นายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินี้ก็ได้แอบนำกองกำลังทหาร ที่มีฝีมือระดับเทพ เรียกป๋า <laughs> เทพเรียกป๋าเลยนะจ๊ะ กลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งไปดักซุ่ม ล้อมรอบหมู่บ้านพวกโจรป่า ซึ่งในตอนนี้เกือบจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างเอาไว้ เพราะเราคอยจังหวะที่เหมาะสมในการโจมตีตลบหลัง ภายหลังจากที่พวกโจรป่าได้เข้ามาบุกปล้นสะดมพวกชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้น เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งง่ายเกินคาด พวกโจรป่าก็ได้ขนทรัพย์สมบัติที่บุกปล้นมาได้ เดินทางกลับไปยังหมู่บ้านของพวกเขาในทันที ซึ่งในสายตาพวกโจรนั้นถือว่าการปล้นครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะพวกโจรสามารถปล้นทรัพย์สมบัติมาได้ เป็นจำนวนมากในระยะเวลาอันรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแต่อย่างใดเลย พอพวกโจรป่าได้เดินทางกลับมาถึงหมู่บ้านของพวกเขาแล้ว พวกเขาก็ได้มานั่งล้อมวงประชุมกันเพื่อทำการ แบ่งทรัพย์สมบัติที่ได้มากันตามปกติในสไตล์โจรโจรโจร แต่เนื่องจากตั้งแต่ตัวเธอหรือนายทหารราชองครักษ์หนุ่ม รูปหล่อในหลายๆพุทธันดรก่อนๆนู้น ได้ส่งชาวเมืองจำแรงหรือลูกน้องในทหารตัวเธอในภพชาตินั้น แต่ในตอนนี้ได้แอบแฝงเข้าไปอยู่ร่วมในกลุ่มโจรป่า เข้าไปยั่วยุและทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจกันในกลุ่มโจร พวกโจรเกิดความระหองระแหง และก็มีการแบ่งกันเป็นก๊กเป็นเหล่าอีกทั้งแต่ละคนก็มีแต่ความโลภ อยากที่จะได้สมบัติในส่วนของตัวเองมากๆเพียงแค่นั้นในระยะหลังๆที่มีการแบ่งสมบัติกัน พวกโจรต่างก็เกิดการคอมเมนต์กัน ในเรื่องของการแอบงบงิบหรือฮุบสมบัติใส่กระเป๋าของตัวเองตลอดเวลา ไม่มีอะไรใหม่เนาะ นี่กิเลสตัวเดิมเนาะ และจากจุดอ่อนของพวกโจรดังที่ได้กล่าวไปแล้วนี่เอง จึงทำให้ทันทีที่ชาวเมืองจำแลงหรือนายทหาร ลูกน้องตัวลูกที่ตอนนี้ปลอมตัวเป็นโจรป่า ได้จังหวะและโอกาสที่เหมาะสม แต่เขาจึงได้แอบรำพึงกับเพื่อนโจรที่มีนิสัยชอบเอะอะโวยวาย นี่เลือกทั้งเอะอะโวยวายนะจ๊ะ ในทำนองที่ว่า มีคนในกลุ่มเราบางคน แอบงุบอุบอิบอิบ ขโมยถุงทองคำไปนะ โดยไม่ได้เอาออกมาแบ่งกันในที่ประชุม ทันทีที่เพื่อนโจรที่มีนิสัยชอบเอะอะโวยวายได้ยินชาวเมืองจำแรง และนายทหารที่ตอนนี้ปลอมตัวไปเป็นโจรป่าพูดกระซิบกระซาบเช่นนั้นแล้ว แต่เขาเกิดความรู้สึกโกรธและไม่พอใจเป็นอย่างมาก และเพื่อนโจรที่มีนิสัยชอบเอะอะโวยวายคนนั้น ก็ไม่รอช้าได้ออกหน้าประกาศกร้าว เพื่อหาตัวโจรที่แอบอุบอิบขโมยถุงทองไว้คนเดียวในทันที แล้วเมื่อเหตุการณ์ดำเนินมาถึงจุดนี้เนี่ยชาวเมืองจำแรง และนายทหารที่ตอนนี้ปลอมตัวมาเป็นโจรป่า ก็ยังผสมโรงในการขุดคุยเรื่องต่างๆออกมา เพื่อเป็นการช่วยสาดน้ำมันเข้ากองไฟให้ เรื่องดังกล่าวลุกลามใหญ่โตมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก ตามทันไหมจ๊ะ แล้วในศึกกลุ่มโจรที่ต่างคนต่างก็มีปัญหากันอยู่แล้วก็เริ่ม เกิดการโต้เถียงด่าทอจนถึงขั้น ลุกขึ้นมาลงไม้ลงมือ <laughs> ชกต่อยและหยิบอาวุธขึ้นมาทำร้ายกันแบบที่ ไม่มีใครฟังใครเลยทีเดียว เมื่อการต่อสู้ระหว่างโจรกันเองเริ่ม ทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆชาวเมืองจำแรงหรือนายทหารที่ตอนนี้ปลอมตัวมาเป็นโจรป่า ก็รีบหนีออกมาจากที่เกิดเหตุ พร้อมกับส่งสัญญาณกับ ตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้น รับทราบในทันที ทันทีที่นายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้นได้เห็นสัญญาณที่ส่งมาเช่นนั้น ก็ไม่รอช้าได้สั่งการให้นายทหารชุดที่ซุ่ม ปิดล้อมหมู่บ้านพวกโจรทำการจุดคบเพลิง พร้อมกับยิงธนูไฟเข้าไปโจมตีและเผาที่พักของพวกโจร จากนั้นตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้น ก็ได้นำกองกำลังทหารที่มีฝีมือระดับเทพเรียกป๋ากลุ่มใหญ่ บุกเข้าไปจัดการและจับกุมตัวพวกโจรป่าในทันที และในที่สุดการซุ่มโจมตีพวกโจรป่าโดยการใช้ แผนทำลายความสามัคคีในครั้งนี้ก็ ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง จากการใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่ายุให้แตกและก็ทำการเชือดนิ่มๆ แต่ที่หัวหน้าโจรยังไม่ทันรู้ตัวเลย โดยเธอและทีมงานทุกคนสามารถ รวบตัวพวกโจรป่ามาได้ทั้งหมด แบบยกรังอย่างถอนรากถอนโคนเลยทีเดียว นั่นเอง ซึ่งการปราบปรามพวกโจรป่าในครั้งนี้ก็ได้นำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่พวกชาวบ้าน ที่อยู่บริเวณตะเข็บชายแดนของแคว้น เมื่อตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้น ได้นำข่าวความสำเร็จในการปราบปรามพวกโจรป่าซึ่งเป็นข่าวที่น่ายินดีนี้ ไปรายงานให้ท่านเจ้าเมืองได้รับทราบแล้ว ท่านเจ้าเมืองก็รู้สึกปลื้มปิติดีใจเป็นอย่างมาก และท่านเจ้าเมืองได้สั่งการให้จัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จครั้งนี้อย่างใหญ่โตเลยทีเดียว ไม่เพียงแค่นั้นในความดีใจอย่างสุดๆของท่านเจ้าเมืองนี่เอง จึงทำให้ตัวท่านเจ้าเมืองถึงก็เอ่ยปาก บอกกับนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้นในทำนองที่ว่า ถ้าหาก เธอมีความปรารถนาหรือประสงค์สิ่งใดในเมืองแห่งนี้ ก็ขอได้เอ่ยปากบอกถึงความปรารถนานั้นมาได้เลย อ๋อ เข้าทางเลย ทันทีที่นายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้นได้ยินท่านเจ้าเมืองกล่าวเช่นนั้น เขาก็ได้หวนย้อนกลับมาคิดถึงความปรารถนาที่ยังคงค้างคาอยู่ภายในหัวใจ ของเขานะจ๊ะ แต่ที่สุดเขาก็ไม่รอช้าได้เอ่ยปากขอท่านเจ้าเมืองถึงสิ่งที่ เขาปรารถนาและต้องการในทันที สิ่งที่เขาต้องการนั่นคืออยากจะได้ลูกสาวแสนสวย ของท่านเจ้าเมืองมาเป็นคู่ครอง หรือมาเป็นภริยานั่นเอง ทันทีที่ท่านเจ้าเมืองได้ยินคำตอบจากนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้นเช่นนี้ ท่านถึงกับตกตะลึงและอึ้งไปเป็นอย่างมาก ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะตัวท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่านายทหาร หนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้น จะอาจหาญกล้ามาขอลูกสาวแสนสวยของท่าน ผู้เป็นเสมือนแก้วตาดวงใจและทุกสิ่งทุกอย่างของท่าน เป็นรางวัลในการปราบปรามพวกโจรป่าเช่นนี้ ตามได้ไหมจ๊ะ และเมื่อท่านเจ้าเมืองยังรู้สึกไม่พร้อมที่จะยกลูกสาวแสนสวยของตัวท่านให้กับตัวเธอหรือนายทหารหนุ่ม รูปหล่อในภพชาตินั้น ตัวท่านจึงได้ทำการต่อรอง ในทำนองที่ว่าการที่เธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้น ได้มาขอลูกสาวสุดเลิฟ กับตัวท่านอย่างกระทันหันแบบนี้ ตัวท่านก็คงจะยังไม่สามารถให้คำตอบได้ เพราะเรื่องการแต่งงานนั้นมันเป็นเรื่องของหัวใจ ที่จะตั้งยินยอมและพร้อมใจกันทั้งสองฝ่าย จะให้ไปบีบบังคับกันนั้นมันก็กระไรอยู่ แต่ถ้าหากว่าเธอจะขอเปลี่ยนรางวัลเป็นอย่างอื่น เช่นบ้านช่องที่ดินหรือแก้วแหวนเงินทองหรือของมีค่าเป็นต้น ตัวท่านก็สามารถที่จะจัดหาเป็นรางวัลให้แก่นายทหารหนุ่มณตอนนี้ได้เลย โอ้นี่เนาะ เมื่อตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อพบชาตินั้น ได้ยินคำตอบจากท่านเจ้าเมืองที่กล่าวแบบแบ่งรับแบ่งสู้เช่นนั้นแล้ว แม้ว่าตัวเธอในภพชาตินั้นจะเข้าอกเข้าใจ ในความรู้สึกของท่านเจ้าเมืองเป็นอย่างดีก็ตาม แต่ถึงกระนั้นก็ไม่อยากจะเข้าใจ นี่เนาะ อยากได้อย่างเดียว เธอเธอจึงยืนยันและยืนกรานกับท่านเจ้าเมืองว่า โอ้ ท่านเจ้าเมือง ในชีวิตนี้เนี่ย ก็มีแต่เพียงลูกสาวท่านเจ้าเมืองเท่านั้นแหละ ที่เธอรักและปรารถนานะจ๊ะถึงถ้าท่านเจ้าเมืองยอมยกลูกสาวแสนสวยท่านให้กับตัวเธอ ตัวเธอก็จะรัก ตัวเธอคือไอ้ทหารหนุ่มรูปหล่อนะจ๊ะ ภพชาตินั้น จะดูแลและมอบความจริงใจให้กับลูกสาวท่านเจ้าเมืองแต่เพียงผู้เดียวตลอดไป ขอยืนยันว่าชีวิตนี้จะขาดลูกสาวท่านเจ้าเมืองไปไม่ได้ เพราะหล่อนคือสุดหัวใจของ ฉัน แต่ที่ที่ท่านเจ้าเมืองได้รับคำยืนยันและยืนกราน จากนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้นอย่างนี้แบบนี้ ตัวท่านก็เกิดความรู้สึกอึดอัดใจและไม่รู้ว่าจะปฏิเสธ หรือขอคืนคำที่ตัวท่านได้ กล่าวออกไปแล้วอย่างไร พอเป็นเช่นนี้ท่านเจ้าเมืองจึงได้ขอเวลาผัดผ่อนในเรื่องดังกล่าวนี้ กับตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้นไปก่อน ซึ่งตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้นก็ยินยอมน้อมรับ จะรอรับฟังคำตอบจากท่านเจ้าเมือง แต่ในระหว่างที่ตัวเธอหรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้น กำลังจะเดินทางกลับไปยังที่พัก ซึ่งตั้งอยู่ภายในหัวเมืองดังกล่าวอยู่นั้น แต่ทหารหนุ่มก็ได้ครุ่นคิดและรู้สึกเป็นกังวลอยู่ลึกๆภายในใจว่าการที่ท่านเจ้าเมืองจะยกลูกสาวสุดเลิฟของท่าน ให้กับตัวเธอนั้น คงจะเป็นไปได้ยาก หรือไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างแน่นอน เอาแล้วเนาะ และเมื่อนายทหารหนุ่มรูปหล่อในภพชาตินั้นคิดไม่ตกกับเรื่องอนาคตของความรักเช่นนี้ ในสุดจึงถูกอกุศลก็สิงจิต ให้คิดวางแผนและหาวิธีการที่จะ ครอบครองลูกสาวท่านเจ้าเมือง แบบแนบเนียน นี่เนาะ เลยนั่นเอง และแล้วนายทหารหนุ่มรูปหล่อภพชาตินั้นก็ สามารถคิดแผนการที่จะครอบครองนางในฝันได้สำเร็จ ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงเพราะเล่นกับของสูงก็ตาม ส่วนว่าแผนการดังกล่าวจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไร และจะสำเร็จดังที่ตัวเธอคาดการวางแผนไว้หรือไม่อย่างไรนั้น เราคงจะต้องมาติดตามรับฟังในวันถัดไปนะจ๊ะ